สวัสดีวันนี้อยู่กันใน map ตัดหญ้านั่นเองนะใน Roblox เดี๋ยวให้ลิ้ง map ไว้ใต้คลิปนะ โอเค เรามาตัดหญ้ากันเลย ตีด โห ที่ตัดหญ้าของเราขึ้นสนิมด้วยนะเนี่ย นี่เราไปตัดหญ้า แหลกแหลกแหลก แบบนี้อาจจะแหลกหน่อยนะ นี่ ตัดหญ้าเลยตัดหญ้าก็ได้เงินนะ ฮ่า นี่เราสามารถตัดนี้ได้ไหมเนี่ย ตัดไม่ได้เหรอเอ๊ะไข่อะไร ตัดไข่ได้ไหมโอ้ตัดได้ตัดได้ ปึ๊บปึ๊บเย้ ตัดแล้วได้อะไร ไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่ตัดไข่ อ๋อ เปิดไข่เหรอ โอ้ ได้สามัญ โอ้โห ได้ระดับสามัญ นี่ ช่วยด้วยมดตามมานี่มันมดนี่ นี่ตีไข่ตีไข่ ได้อะไรอ๋อเป็นมดอีกแล้ว สุ่มมดตลอดเลยเนี่ย มดสีเขียวโอ้ โหมดเลเวล1ไม่ใช่ ความเสียหาย1 1 1หมดเลย1หมดเลย โอเค เราไปเติมน้ำมันดีกว่านะน้ำมันหมดแล้ว น้ำมันจะหมดแล้วฟืบ เต็มแล้วยังไม่เต็มเต็มแล้ว โอเค ชึบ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 เจ้ามดตามมาเร็ว ไม่ลืมใส่มดตัวนั้นเลย แป๊บนึงนี่ลืมใส่ นี่ใส่ได้กี่ตัวเนี่ย ไข่แล้วอยากเปิดไข่ แบบนี้ไม่ไข่ฟรีแล้วเนี่ยไม่มีไข่ที่ใช้เงินเหรอ นี่เปิดไข่ ฟืบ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 มดสีชมพูสามัญอีกแล้วโอ้โห ได้แต่สามัญ อ้าวสัตว์เลี้ยงได้2ตัวเหรอ อ๋อ ตัวนี้1เอามา ตัวนี้ โอเค เก็บเงินไปเรื่อยๆ แล้วด่านใหม่จะปลดล็อกตอนไหนเนี่ย โอเค เพิ่มนี่ เปิดไข่อีก ได้ตัว ขอสามัญอีกแล้วได้แต่ระดับสามัญเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร โอเค น้ำมันเต็มแล้ว นี่ต้นไม้ ไถต้นไม้ด้วยแล้วเนี่ย ไถต้นไม้ อันนี้ เอา game pass game pass อ้าว ซื้อยังซื้อ ที่ตัดหญ้าใหม่ยังไม่ได้เลย อ๋อสามารถตัดหินได้ด้วยโหเครื่องตัดหญ้านี่แรงระดับ อะไรไม่รู้ โอ้ได้เงินเหรอ ว้าตัดหินชาวบ้านเขาได้เงินด้วย โอเค อะไรเนี่ย มันหญ้าไม่ใช่เหรอ ไม่เก็บเงินเก็บทองโอเคเราซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ดีกว่า นี่ ไม่ขึ้นสนิมแล้วฮ่า แล้วไข่อ้อนี่ไงไข่ นี่เปิดไข่ ฟึบ ตุ่มได้ อะไรได้อะไร ได้ หายากโอ้ นี่มันมดช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ โอ้พลังการโจมตี16ตัวนี้เอาไปเลยตัวนี้ โอเคบวก17แล้วตอนนี้เฮ้ยใครใส่ลุงใครใส่ลุง ใครใส่ลุง เอ๊ ใครใส่ลุงมันแย่งกันได้ด้วยเหรอเนี่ย มดสีชมพูได้แล้วเคยได้แล้วเนี่ย โอเค ไอ้เพื่อนเอ้ยขอไข่เฮ้ยเพื่อนเอาไปแล้ว เพื่อนเอาไปแล้วนนไข่ เฮ้ยนี่ตัดเย้ ได้อะไร ได้หายากมดบิน ตัวนี้บวก17ตัวนี้ออกไปเลย ใส่ตัวนี้ โอเค ฮ่า อ้าวน้ำมันหมด ต้องไปเติมน้ำมันเหรอเนี่ย โอเค ถังน้ำมันยังขึ้นสนิมอยู่เลยเนี่ย โอเค ฟึบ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  ตัดหญ้า โอเค ตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค นี่ต้นไม้สีทอง ต้นไม้สีทองตัด โอ้ตัดเร็วมากเลยต้นไม้สีทอง นี่ ตัดต้นไม้ ปึ๊บโอเค เก็บ โอเคเพื่อนใคร เอ้ยเพื่อนแย่ง ทำไมเพื่อนแย่งเรา โอเคว่านู่นไข่กันหนึ่งไข่กันหนึ่งเก็บเก็บเก็บ นี่ นู่นไข่กันหนึ่ง โอเค สามันอีกแล้วดวงไม่ดีเลยอ่ะเก็บได้สองอันก็เปิดต่อเนื่องได้เหรอ นี่นีออนมด วัด มดนีออนอันไหนอันนี้โอ้พลังการโจมตีนี่แรงมากเลยนะเนี่ย ตัวนี้ออกไปเลย ใส่ตัวนี้ โอเค ไอ้เพื่อนเมื่อกี้เห็นมันไข่อยู่ เพื่อนเก็บไปแล้ว เพื่อนนิสัยไม่ดีแย่งเรา เอาน้ำมันหมด เฮ้ เอ้ยเพื่อน แย่งไข่เรา นี่อะไรเนี่ย ปึ๊บ อ่ะกลับบ้านดีกว่าเติมน้ำมันปกติก็ได้ครับ ไม่ต้องเติม โอเค นี่คือมดของเรามดของเรานีออนเหรอ นี่คือมดอันใหม่ของเราคือมดนีออน ฟึบ ตัดหญ้า เพื่อนช่วยกันหน่อยสิเฮ้ยเพื่อนไม่ช่วยเลยไอ้นู่นนู่นนู่นไข่อยากได้ไข่อันนั้น ขอไข่ ใครได้โอ้เราได้เย่เย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มหากาพย์เย่ เฮ้ยมหากาพย์ เฮ้ยเฮ้ยเราได้ไข่อีกแล้ว เฮ้ยเราแย่งเพื่อนเราแย่งเพื่อน เพื่อนแย่งเราเราก็แย่งบ้าง คือโห บวก82นะเอาตัวนี้ออกไปเลย ใส่ไปเลยตัวนี้แรงสุด แรงสุดมหากาพย์ โอเคโซนต่อไปเมื่อไหร่จะปลดล็อกเนี่ย กดดูสิ ก็ปลดล็อกไม่ได้ ว่าใครอยากได้ใคร เริ่มดวงดีแล้วเรา สามัญ สามัญอีกแล้ว เราอัปเกรดสัตว์ได้ด้วยนะเนี่ย นี่ อัปเกรดเฮ้ยใส่สัตว์ นี่อัปเกรดใช้แพงมากเลยเนี่ย นี่มีถังแก๊สให้เราซื้อถังแก๊สดีกว่า นี่ซื้อถังแก๊สแล้ว เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมต้องไปด่าน2ให้ได้ไม่เอาดีกว่า ตอนจบคลิปเราต้องเปิดไข่ตรงนั้นให้ได้700อ่ะ โอเคเป็นเป้าหมายที่ดี เอ้ย อะไรอ๋อ reset หญ้า reset หญ้า โอเค ใกล้ถึง700แล้วเป้าหมายของเรา ฟึบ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  นี่นี่นี่ โอเค มีของขวัญด้วยเหรอ นี่นี่ รับไปเลย นี่ เปิดไข่ได้แล้ว 700 นี่ไข่อันนี้เลย ซื้อไปเลย กดซื้อ ต้องถอดก่อนใช่ไหม นี่ นี่ ได้ตัว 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 สามอัน โอ้โห โอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย วันนี้ขอตัวไปตัดหญ้าก่อน เฮ้ยเพื่อน มีไข่แถวนี้ไหม เฮ้ยเพื่อนอย่าแย่งไข่นะเพื่อนเอ้ย